สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะพี่โพนี่สอนเพื่อนเนี่ยมารับเหรียญตราในกิจกรรม The Hunt First Edition ค่ะจากในแบบนี้เลย Swordburst สาม นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าตาของเหรียญตราที่เราจะมาเก็บกันนะคะพอเพื่อนๆนะคะเข้ามาในแมปแล้วนะด้านขวาล่างค่ะ จะมีเป็นปุ่ม Event The Hunt นั่นเอง วิธีการรับ badge นะคะ เราเนี่ยจะต้องสะสมไข่ค่ะ Cyber Egg อันนี้นะคะ ให้ได้ทั้งหมด ยี่สิบห้า ฟองค่ะ ซึ่งไข่ตรงนี้นะคะจะมีการสุ่ม drop นะ จากการที่เราเนี่ยไปตีหมูป่านั่นเองนะคะ สามารถวิ่งไปได้เลยค่ะเพื่อนๆอย่างอันนี้นะคะพี่โพนี่เจอหมูป่าแล้วนะจ๊ะก็จะตีตีไปนะคะ ให้เลือดหมูป่าเนี่ยมันลดลงเลยจ้านี่เลยนะคะ อย่างอันนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างนะคะเขาสุ่ม drop เนี่ยเป็นไข่ใบสีฟ้า Cyber Egg มาให้เราแล้วค่ะ สามารถกดตัว E นะคะเพื่อ pick up เนี่ยเก็บกันได้เลยห้ามลืมเก็บกันด้วยนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยมันจะไม่ได้นะ นี่ตีตีไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะ หมูป่าเนี่ยเขาจะมีการสุ่ม drop นะไม่ใช่ทุกตัวนะคะ ที่เขาเนี่ยจะ drop ไข่มาให้เรานั่นเองนะจ๊ะในการเล่นนะคะ พี่โพนี่แนะนำให้ทุกคนมาที่คอกตรงนี้นะ เพราะว่าถ้าผู้เล่นคนอื่นนะคะเขามาช่วยกันตีเนี่ยหมูป่านะคะ มันก็จะตายไวนะจ๊ะช่วยช่วยกันตีได้เลยนะแล้ว ตรงนี้นะคะในคอกเนี่ยหมูป่าเขา spawn เรื่อยๆเลยค่ะทุกคน แล้วในเมื่อไข่นะคะเขามีการสุ่ม drop ใช่ไหมโอกาสที่เราจะได้ไข่นะคะ จากหมูป่าเนี่ยมันก็จะเร็วยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆนี่ตีเลยตีเลยโอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะพี่โพนี่เก็บไข่ได้แล้วทั้งหมด ยี่สิบห้า ฟองนะจ๊ะพอเราทำได้เนี่ยเราก็จะได้รับ badge มาเลยนะคะ ที่ด้านขวาล่างแบบนี้เลยค่ะง่ายๆเพียงเท่านี้เองนะ พี่โพนี่นะคะใช้เวลาไปทั้งหมดเนี่ยสิบแปด นาทีในการเล่นนะคะทุกคนก็แนะนำว่าทุกคนนะคะสามารถเข้ามาในนี้ได้เลยมันจะช่วยประหยัดเวลาได้นะจ๊ะตอนแรกเนี่ยพี่โพนี่ก็เดินในทุ่งหญ้าทุ่งนาอยู่นานนะคะเพื่อนๆก็คลิปนี้นะคะมีเพียงเท่านี้เลยไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ